同学们好 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับน้ำเหล่าชื่ออีกแล้วนะลูกในวิชาภาษาจีนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาเจอกันในหน่วยที่ สิบสาม แล้วนะคะ十三แล้วนะคะอ่าที่十三课了วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องอะไรคะ หน่วยอะไรคะ我们学校นะคะ我们学校โรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆออกเสียงตามค่ะ我们学校อีกรอบหนึ่งค่ะ我们学校โรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูคำศัพท์ในหน่วยนี้กันเลยค่ะคำแรกนะคะคำแรกมาจากรูปภาพรูปนี้ อันนี้คือรูปนี้คืออยู่ที่ไหนคะลูกที่โรงเรียนของเรานั่นเองใช่ไหมคะเวลาเด็กๆไปโรงเรียนเด็กๆต้องขี่ผ่านตึกนี้ไปใช่ไหมคะนี่นะคะโรงเรียนนะคะภาษาจีนออกเสียงว่า学校เด็กๆออกเสียงตามเราชื่อค่ะ学校อีกรอบนึงค่ะ学校นะ学校แปลว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไรคะอ่าโรงเรียนเทศบาลทับกวางสองจิตประภัยชาเล่ใช่ไหมลูกอ่าทีนี้นะคะเราจะมาบอกชื่อโรงเรียนของเรานะคะเป็นภาษาจีนกันนะคะโดยเราจะเอาชื่อโรงเรียนเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างหน้าแล้วตามคำแล้วตามด้วยนะคะคำว่า学校อ่ะเดี๋ยวคุณน้ำพูดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเด็กๆไปดูลงเทศบาลทับกวางสองจิตประภัยชาเล่学校นั่นเองนะคะเทศบาลทับกวางสองจิตประภัยชาเล่学校อ่าเด็กๆลองพูดสิคะใช่ค่ะเทศบาลทับกวางสองจิตประภัยชาเล่学校ก็จะแปลได้ว่าโรงเรียนเทศบาลทับกวางสองจิตประภัยชาเล่นั่นเองนะคะในภาษาจีนเขาจะเอาคำว่าโรงเรียนนะคะไปไว้ข้างหลังเพราะว่าเขาแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะลูก ต่อไปไปดูที่เออคำที่สองเมื่อเราเข้าไปในโรงเรียนแล้วนะคะเราจะไปเจออะไรคะเมื่อเราเข้าไปในโรงเรียนนะคะเราก็จะไปเจอตึกใช่ไหมคะอาอาคารเรียนของเรานั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้คืออาคารเรียนของชั้นอะไรคะอาของชั้นอนุบาลของชั้นเรานั่นเองแล้วก็จะมีอาคารเมื่อกี้ใช่ไหมคะอาคารสีขาวสีม่วงใช่ไหมคะเป็นอาคารเรียนของพี่ๆชั้นประถมศึกษานะคะแล้วก็ยังมีชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะยังได้ไปเรียนอยู่อาคารนั้นด้วยนะคะอาคารเรียนนะคะภาษาจีนออกเสียงว่าเจ้าเฉโหล เด็กๆออกเสียงค่ะเจ้า学楼อ่าอีกรอบนึงเจ้า学楼เอาเร็วๆค่ะเจ้า学楼อ่าเจ้า学楼แปลว่าอาคารเรียนนั่นเองนะคะ下一个第三อ่าเมื่อเข้าไปในอาคารเรียนแล้วเราก็จะไปเจออะไรคะอ่าคิดถึงไหมคะคิดถึงเพื่อนๆไหมอ่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดเทอมนะคะเราก็จะได้มาเจอกันแบบนี้นะคะในอะไรคะห้องเรียนนะคะอันนี้คือห้องเรียนของเรานะคะอ่าห้องเรียนภาษาจีนออกเสียงว่าเจียวชื่ออ่ะเจียวชื่อค่ะเด็กๆออกเสียงค่ะอีกรอบนึงเจียวชื่อเจียวชื่อห้องเรียนนั่นเองนะคะห้องเรียนนะคะอ่ะต่อไปที่ไหนนะอ่าที่โรงเรียนนอกจากจะมีอาคารสถานที่แล้วยังมีใครคะอ่ายังมีคนบุคคลใช่ไหมคะอันนี้คือใครเอ่ยใครเอ่ยคะเด็กๆอ่าเหล่าชื่อนั่นเองนะคะออกเสียงค่ะเหล่าชื่อเหล่าชื่ออ่าเหล่าชื่อก็คือคุณครูนั่นเองนะคะอีกรอบนึงเหล่าชื่อครูนั่นเองนะคะครูประจำชั้นของเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะคือใครเอ่ยจำให้ได้นะคะเหล่าชื่อออกเสียงค่ะเหล่าชื่ออ่าเหล่าชื่อแปลว่าครูนั่นเองนะคะอ่ามีเหล่าชื่อแล้วต้องมีอะไรคะอ่ามีใครเอ่ยอ่านักเรียนนั่นเองใช่ไหมคะตัวเราเองนะคะนักเรียนคืออะไรคะเด็กๆ学生学生ออกเสียงค่ะ学生学生นะเก่งมากคำนี้ออกยากเด็กๆออกเสียงบ่อยๆค่ะ学生学生นะแปลว่านักเรียนนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้มีคำศัพท์ทั้งหมดห้าคำใช่ไหมคะเด็กๆนะคะตั้งใจนะคะฝึกฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะแล้วก็จำนะคะจำให้ได้อ่ะเด็กๆนะคะ学生แปลว่าอะไรคะอ่านักเรียนเดี๋ยวคุณน้ำพูดภาษาจีนให้เด็กๆพูดภาษาไทยนะลูกเหล่าชื่อคืออะไรคะอ่าคุณครูเจ้าชื่อเจ้าชื่อคือที่ไหนคะห้องเรียนนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปเจ้า学楼เจ้า学楼อ่าอาคารเรียนใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายคือ学校学校โรงเรียนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบคลิปวิดีโอนะคะไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ同学们再见。